85 ล้านยูโรนี่เป็นค่าตัวรวมโบนัสที่แมนยูยอมควักกระเป๋าจ่ายเพื่อปิดดีลกองหน้าวัย 20 ปีที่เพิ่งมีประสบการณ์ออกสตาร์ทเกมลีกใหญ่ยุโรปเพียง 20 นัดจากอตาลันตานามว่ารัสมุสฮอยลุนมันเกิดคำถามว่านักเตะคนนี้แม่งมีดีอะไรทำไมแมนยูต้องยอมควักกระเป๋าจ่ายถึง 85 ล้านและฮอยลุนจะยกระดับทีมของเอริกเทนฮากได้อย่างไรวันนี้ขอบสนาม SPECIAL ของเราได้รวบรวมทั้งข้อมูลพร้อมสถิติอ้างอิงที่น่าสนใจมาตอบคำถามคลายข้อสงสัยเหล่านี้กันครับ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง เริ่มจากทำความรู้จักฮอยลุนกันแบบพอสังเขปกันก่อนผู้ชายคนนี้เป็นกองหน้าชาวเดนมาร์กวัย 20 ปีถนัดตีนซ้ายตัวค่อนข้างสูง 191 สังกัดอยู่สโมสรอตาลันตาในเซเรียอาฮอยลุนเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพจากโคเปนเฮเกนในลีกบ้านเกิดต่อมาในปี 2022 ก็ถูกสตรอมการ์ดดึงตัวมาร่วมลีกออสเตรเลียและก็ฉายแววเก่งๆทำไป 12 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จาก 21 นัดทำให้ซัมเมอร์ปีเดียวกันนะครับอตาลันตายอมควักกระเป๋าจ่าย 15 ล้านปอนด์คว้าเขามาปลุกปั้นในเซเรียอาและทำให้นักเตะได้ไปติดทีมชาติกับเดนมาร์กชุดใหญ่ไปด้วยซีซั่นที่ผ่านมาฮอยลุนทำไปได้ 20 ประตูจาก 47 นัดในลีกและกับเดนมาร์กและที่สำคัญก็คือเขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในหลายๆมิตินั่นก็จึงเป็นสาเหตุให้แมนยูยอมจ่ายเงินถึง 75 ล้านยูโรบวกกับโบนัส add-on อีก 10 ล้านเพื่อจะปิดดีลก่อนจะประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อนักเตะเข้ามาเซ็นสัญญา 5 ปีพร้อมออปชั่นต่อเพิ่มอีกปีซึ่งต่อมาเข้าถึงเรื่องหลักครับเราจะอธิบายว่าไอ้เรื่องศักยภาพที่ว่ามันมีอะไรบ้างหรือเอาง่ายๆว่าจริงๆแล้วฮอยลุนมีดีอะไรซึ่งจุดเด่นที่โหดสุดและโดยตรงสุดของฮอยลุนนะครับนั่นคือการเล่นบอลในกรอบเขตโทษเพราะว่าฮอยลุนมีค่าเฉลี่ยการรับบอลในแดนบนที่เพื่อนร่วมทีมจ่ายขึ้นหน้ามา 10.9 ครั้งต่อเกมเป็นอันดับหนึ่งของกองหน้าเซเรียอาซีซั่นที่ผ่านมาและยังมีจำนวนการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษถึง 6.5 ครั้งต่อเกมซึ่งถือว่าเป็นระดับท็อปๆของกองหน้ายุโรปเช่นกันและเมื่อมาดูเกมการเล่นของเจ้าตัวด้วยแล้วนะครับยืนยันได้ว่าฮอยลุนเป็นกองหน้าที่จะเด่นในการรับบอลในกรอบเขตโทษแน่เพราะว่าตัวเขานะครับเป็นได้ทั้งตัวพักบอลและก็สอดเข้ามาเล่นในกรอบเขตโทษจึงจะช่วยทีมในเรื่องของการหาพื้นที่และการเคาะบอลทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีโดยอีกหนึ่งในทักษะที่น่าสนใจของฮอยลุนนะครับนั่นคือเขาเป็นกองหน้าที่มีการเลี้ยงบอลที่ใช้ได้ยืนยันได้จากการมีสถิติการเลี้ยงบอลพาเข้ามาในกรอบเขตโทษมากเป็นระดับท็อปคนหนึ่งของกองหน้าในอิตาลีที่สำคัญคือต่อมาเป็นคุณสมบัติด้านร่างกายของฮอยลุนเพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่ทำให้เขาก็สามารถบังบอลได้ดีแต่ยังมีความเร็วที่ดีอีกด้วยโค้ชอตาลันตาเคยกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่าฮอยลุนสามารถวิ่ง100 เมตรด้วยเวลาต่ำกว่า 11 วินาทีทั้งที่เจ้าตัวยังไม่ได้เร่งเต็มสปีดด้วยซ้ำสาเหตุก็เป็นเพราะว่าฮอยลุนเป็นคนที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำจึงสามารถขยับขาได้เร็วมีความไวแม้จะสูงถึง 191 เซนนั่นเองเรื่องการวิ่งช่วยเกมรับก็ใช้ได้ขยันไม่ขี้เกียจเท่ากับว่านี่เป็นกองหน้าที่วิ่งหาช่องดีเชื่อมเกมได้ทำงานหนักและแน่นอนละครับสำคัญสุดมีจุดแข็งเรื่องการเล่นในกรอบเขตโทษตรงกับสเปคที่เทนฮากต้องการต่อด้วยข้อสงสัยสำคัญต่อมาครับคือฮอยลุนจะช่วยแมนยูได้อย่างไรมาดูสถิติการรับบอลและการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของนักเตะแมนยูในปีที่ผ่านมาจะพบว่าไม่มีใครทำได้ใกล้เคียงกับฮอยลุนบวกกับเมื่อดูจากสถิติการครอสบอลเข้ากรอบเขตโทษในซีซั่นที่ผ่านมาของแมนยูที่ต่ำเป็นอันดับ 4 ของลีกนั่นแปลว่าแมนยูมีความพยายามในการโจมตีทะลุบล็อกของฝั่งตรงข้ามน้อยเกินไป และที่เห็นได้ชัดนะครับคือมักจะเล่นพื้นที่ด้านริมเส้นและพื้นที่แคบๆหรือยากมากเกินดังนั้นความดุดันในการพุ่งเข้าหากรอบเขตโทษของฮอยลุนจะสามารถเพิ่มมิติการพยายามโจมตีเข้ากรอบเขตโทษของแมนยูให้มากขึ้นสร้างสรรค์โอกาสเข้าไปในกรอบมากขึ้นโอกาสลุ้นประตูมันก็ย่อมมากขึ้นตามไปด้วยเองครับส่วนเรื่องเกมรับสวนกลับที่ทีมแมนยูทำได้ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งทำให้ได้ดีขึ้นไปอีกเนื่องจากฮอยลุนจะหาช่องได้ดีเขายังมีความเร็วที่ดีตามที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้าหรือจุดนี้เราจะกล่าวได้ว่าฮอยลุนจะช่วยแมนยูทั้งได้ทั้งการเพิ่มมิติการเล่นในกรอบเขตโทษและยังช่วยส่งเสริมเกมสวนกลับที่แมนยูถนัดอยู่แล้วด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยอายุเพียง 20 ปีไม่แปลกใจที่ฮอยลุนจะยังไม่ใช่นักเตะที่ perfect เขายังมีจุดที่ต้องพัฒนาอยู่เมื่อดูจากโอกาสยิงที่ยังหาได้เพียง 2.6 ครั้งต่อเกมอยู่อันดับที่ 25 ของอิตาลีซีซั่นที่ผ่านมาเท่านั้นดังนั้นจุดที่เขาต้องเพิ่มนะครับคือเมื่อคุณหาช่องว่างให้ทีมเล่นได้ดีแล้วคุณก็ควรหาช่องเพื่อโอกาสยิงให้ตัวเองได้มากขึ้นไปด้วยแต่ส่วนหนึ่งที่ตัวเลขนี้มันยังไม่สูงก็เพราะว่ามีปัจจัยมาจากสภาพแวดล้อมของทีมเมื่อมาอยู่แมนยูทีมที่ใหญ่เน้นเกมบุกมากกว่าแล้วก็มีตัวตะสร้างสรรค์เกมดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสคริสเตียน เอริกเซนหรือเมสันเมาส์ว่ากันตามเนื้อผ้านะครับฮอยลุนก็จะสามารถหาโอกาสยิงและผลิตประตูได้มากขึ้นแน่นอนส่วนเรื่องการจบสกอร์ฮอยลุนทำได้ดีอยู่แล้วเมื่อดูจากสถิติเชิงลึกที่เรียกว่า XG จะพบภาพรวมๆว่าเจ้าตัวนะครับมีความคมจากจังหวะยิงเป็นอันดับ 4 ของลีกอิตาลีกันเลยทีเดียวแต่จริงๆก็ยังมีอีกจุดที่ฮอยลุนต้องปรับปรุงนะครับนั่นคือเรื่องของลูกโหม่งแม้ว่าเขาจะสูงกว่า 191 เซนหรือ 6 ฟุตแต่มีอัตราการชนะลูกกลางอากาศเพียง 37% เท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามด้วยคุณสมบัติด้านร่างกายที่ดีอยู่แล้วเมื่อฮอยลุนเติบโตขึ้นอายุมากขึ้นและได้รับประสบการณ์มากขึ้นเขาจะสามารถพัฒนาในจุดนี้ได้อย่างแน่นอนแหละครับและสุดท้ายเราอยากจะทิ้งท้ายด้วยเรื่องที่ว่าสรุปแล้ว 85 ล้านยูโรแพงไปหรือเปล่าแน่นอนว่าตามที่ได้กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้น 85 ล้านยูโรกับกองหน้าวัย 20 ปีที่เพิ่งออกสตาร์ทในลีกใหญ่เพียง 20 นัดแม้ว่าจะเป็นกองหน้าที่มีแววดีมากๆเพราะทั้งสูงใหญ่เร็วหาช่องดีเชื่อมเกมได้ทำงานหนักแต่ไม่ว่าจะอย่างไรเราต้องยอมรับว่า 85 ล้านมันดูแพงเกินไปจริงๆแต่อย่างไรก็ดีครับถ้ามองอีกมุมมันก็มีสาเหตุตัวอย่างคงไม่ต่างจากเคสนาโปลีทุ่มซื้อวิกเตอร์โอซิมเฮนเมื่อปี 2020 ค่าตัวตอนนั้นที่นาโปลีเอามาคือ 75 ล้านยูโรใครๆก็มองว่าแพงเกินไปแต่เมื่อมาปัจจุบันหากทีมไหนอยากได้โอซิมเฮนพวกคุณต้องจ่ายในระดับเกิน 100 ล้านและอาจจะเป็นเท่าตัวจากที่นาโปลีซื้อมาด้วยดังนั้นมันเหมือนเป็นการยอมเสี่ยงเพื่อซื้ออนาคตหากเราไม่ซื้อตอนนี้ก็อาจจะต้องจ่ายเป็น 100 ล้านและอาจจะมีหลายทีมเข้ามาร่วมแย่งด้วยเพราะฉะนั้นอีกรอบก็ถือซะว่าเป็นการเดิมพันแค่เราต้องมารอดูกันว่าการเดิมพัน 85 ล้านยูโรจะมีผลลัพธ์ออกมาด้วยความคุ้มค่าอย่างที่พวกเราต้องการจากฮอยลุนหรือเปล่าเดี๋ยวซีซั่นนี้รู้เรื่องครับ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง